ปวดอึเปล่าลูก นะ ปวดอึบอกนะ ยายเนี่ยตดเหม็น
ไม่ทันแล้วล่ะแม่ ยัง แม่โอ๋ขี้โจ๊ะ
คุณจุ๊บ
แม่โอ๋ขี้จู้เบเบ๋
นี่น้องไว้ตังตัง
ตักใส่ขวดสิลูก
ญี่ปุ่นแล้ว
ที่ฝุ่นเข้าตานะ โยนเบาๆ ไหนน้องไฟ ไปครับ มังคุดทำยังไงมังคุดแลบลิ้นยังไง piper